YG ยังคงเงียบกริบไม่มีแม้คำชี้แจง งัดเพลง Money ของลิซ่ามาโปรโมทในทวิตเตอร์เพื่อรับหน้าบลิงส่วนทางด้านลิซ่าค่ะยิ่งดราม่ายิ่งดังและก็เปิดเหตุผลมากมายค่ะที่บอกได้เลยว่าลิซ่าโดนรังแก YG ค่ะยังคงเงียบกริบถึงคำตอบกับคำถามล้านแปดกับการรวมตัวบลิงทั่วโลกทวงความยุติธรรมให้กับน้องลิซ่าบลิงค่ะยังคงแท็กกันรวมแม้ว่าโดนตามลบแท็กจาก YG ส่วนทางด้านน้องลิซ่าค่ะบอกเลยค่ะว่ายิ่งดราม่ายิ่งปัง อัปเดตยอดติดตามใน ไอ จี ล่าสุดพุ่งทะลุเพดานกว่าสมาชิกคนอื่นในวงเรียกว่าแม้ไม่ได้ออกงานก็ปังได้นะจ๊ะ เข้าวันที่ สาม แล้วค่ะสำหรับดราม่ากันซีนไม่ให้ออกงานของ Bvlgari ที่แฟชั่นวีคบานปลายไปหลายเรื่องราวที่ถูกพูดถึงถึงการโดนกันซีนในครั้งที่ผ่านมาด้วยสำนักงานข่าวออกข่าวทั่วโลกกันคึกโครมหนักแม่แม่ทัพใหญ่ๆได้หลายประเทศประกาศเทวงแฟนคลับออกมาเรียกร้องหาความยุติธรรมแต่ทางค่ายค่ะไม่มีการ active ใดๆทั้งสิ้นแม้แฟนคลับจะบอกเขาว่าขอแค่บอกตารางของลิซ่ามาว่าที่ไปฝรั่งเศสครั้งนี้ไปทำอะไรหรือไม่ก็ออกมาให้เหตุผลเรื่องทำไมถึงปฏิเสธงานของ Bvlgari แต่ทำไมคนอื่นแบรนด์อื่นได้ไปกันเพียบเหตุผลขนาดนี้ต้องงงแล้วปะซึ่งสิ่งที่ลิซ่าค่ะได้รับการปฏิบัติในระหว่างการเดบิวต์ครั้งล่าสุดและก็ครั้งแรกของเธอและกิจกรรมเดี่ยวล่าสุดต่างๆที่ทำให้แฟนๆนั้นโกรธ YG อย่างมากค่ะแม้ว่าน้องลิซ่าค่ะจะเป็นหนึ่งในไอดอลสาวหญิงที่โด่งดังที่สุดระดับโลกแบรนด์ต่างๆก็คือระดับโลกหมดที่เธอเป็นแอมแต่ลิซ่าก็ยังถูก YG ทำร้ายอยู่เรื่อยๆปวดใจที่สุดก็คือแฟนๆมันทนไม่ได้คนอื่นก็พูดได้ค่ะว่าเป็นไรมากมายแฟนคลับลั่นลองมาเป็นเมมของคุณที่เจอบ้างดิจะรู้สึกยังไงทำให้แฟนๆค่ะโกรธมากเมื่อเร็วๆนี้ค่ะเมื่อวันที่ห้าตุลาคมแฟนไซต์จริงที่ใหญ่ที่สุดของลิซ่าอย่างลิซ่าบาร์ก็ได้ประกาศหยุดซื้ออัลบั้มแบล็คพิงค์อย่างไม่มีกำหนดไปแล้วแล้วก็เจ็ดประเทศประกาศขอเทงานวงไปที่เรียบร้อยหุ้นของ YG ดิ่งลงแล้วก็เปิดเหตุผลเหล่าบลิงค่ะที่ทำให้แฟนๆมีการกระทำที่เด็ดขาดขนาดนี้ในล่าสุดค่ะก็เนื่องมาจากการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมของบริษัทต่อการเดบิวต์โซโล่ของลิซ่าตลอดจนถึงกิจกรรมส่วนตัวของเธอค่ะเมื่อมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ YG ทำกับลิซ่าค่ะเมื่อเร็วๆนี้ไม่ยากเลยที่จะสามารถมองเห็นได้ค่ะว่าลิซ่าเด็กในค่ายของคุณเองเป็นสมาชิกของ BLACKPINK ถูกเลือกปฏิบัติอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทโซโล่สั้นโคตรลิซ่าค่ะประสบความสำเร็จอย่างมากในการเดบิวต์เดี่ยวในวันที่สิบกันยายนโดยซิงเกิลอัลบั้มแรกลลิซ่าหรือว่าลลิสาทำลายสถิติมากมายทั้งใน เคป๊อปและก็ทั่วโลกแม้ว่า YG ค่ะจะจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสำหรับลิซ่าไว้มากมายแต่ว่าส่วนใหญ่ค่ะก็แค่เป็นงาน fansign และก็การสัมภาษณ์เพียงไม่กี่ครั้งหรือว่าจะเป็นแค่การบันทึกไว้ล่วงหน้าและก็ออกอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะลิซ่าไม่สามารถไปออกรายการเพลงประจำสัปดาห์ในสัปดาห์แรกของการเดบิวต์ของเธอได้จนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนค่ะซึ่งเก้าวันหลังจากการเปิดตัวลลิซ่าหากเปรียบเทียบในฝั่งของไทยบ้านเราค่ะคุณผู้ชมถ้าศิลปินคนไหนระหว่างนั้นที่มีเพลงออกมาใหม่หรือว่ามีละครซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสค่ะต่อจากนั้นเนี่ยค่ะนั่นก็คือเวลาที่เขาจะรีบส่งศิลปินไปโปรโมทกันรัวๆตามรายการต่างๆนั่นเลยค่ะลิซ่าได้แค่สาม stage แถมงานแอมในไทยลิซ่าก็ไม่ได้คิวมาทำงานเต็มที่กับเพื่อนๆที่เขาเป็นแอมอยู่เหมือนกันบางภาพพิธีกรต้องยืนคุยกับป้าย standee เอา What ลิซ่าค่ะปรากฏตัวในรายการเพลง สอง รายการ ได้แก่ Music Core และก็อินกิกาโยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบหก กันยายน ถึงแม้ว่าเธอค่ะจะมีการแสดงที่น่าประทับใจมากแฟนๆต่างพูดถึง แต่ก็น่าเสียดายค่ะที่ลิซ่าได้จบการโปรโมทอัลบั้มชุดแรกของเธอ อย่างรวดเร็วด้วยการแสดงเพียงแค่ สาม เวทีในเกาหลี My God เรียกว่ามันสั้นมากที่จริงแล้วค่ะคุณผู้ชมแฟนๆเขาก็ไม่ได้อยากเปรียบเทียบหรือว่าไปด่าไปว่าเมมคนอื่น แต่เพื่อให้ได้เห็นภาพค่ะคุณผู้ชมหลายคนค่ะก็ต้องยกเรื่องนี้มาเปรียบเทียบเพื่อให้มันได้เห็นภาพ และก็สามารถเป็นข้อโต้แย้งได้ว่าสิ่งที่พูดมานั้น มันเป็นเรื่องจริงและก็ไม่ได้มโนเองนั่นเองค่ะ โดยตัวอย่างค่ะเมื่อเปรียบเทียบลิซ่ากับโรเซ่ค่ะโรเซ่ได้รับการดูแลที่ดีกว่าจาก วาย จี อย่างชัดเจนค่ะในระหว่างการเดบิวต์เดี่ยวของเธอ นักร้องนำหญิงโรเซ่ค่ะโปรโมทการเดบิวต์โซโล่ของเธอนานถึง สอง เดือน นับตั้งแต่ทีเซอร์ออกมาจนถึงการเปิดตัวอัลบั้มอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันค่ะการเดบิวต์ของลิซ่าถูกเปิดเผยเพียงครึ่งเดือนก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำและทุกอย่างค่อนข้างเร่งรีบมากไม่รู้ว่าจะรีบไปไหน ส่วนเหตุผลที่แฟนๆกล่าวหาว่า วาย จี ทำร้ายลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในระหว่างการเดบิวต์เดี่ยวของโรเซ่โรเซ่ค่ะได้ปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องในหลายเวทีดนตรีประจำสัปดาห์ในเกาหลีเพื่อโปรโมทเพลงของเธอ และก็ได้รับรางวัลมากมายจากการแสดงเหล่านี้ค่ะ และเธอค่ะก็ยังได้รับการดูแลอย่างดีจากทาง วาย จี ในแง่ของเสื้อผ้าสไตล์และก็การจัดฉากทำให้โรเซ่ดูเหมือนเจ้าหญิงยังไงอย่างนั้น ในขณะเดียวกันค่ะแฟนๆก็อดไม่ได้ที่จะผิดหวัง เมื่อลิซ่ามีเพียงแค่สาม stage โปรโมทในเกาหลี เวลาในการโปรโมทที่ล่าช้าและก็การปรากฏตัวเพียงไม่กี่รายการในรายการเพลง ได้แสดงให้เห็นถึงความไม่ยุติธรรมของการปฏิบัติต่อลิซ่าของค่าย วาย จี นั่นเองค่ะลิซ่าเองค่ะไม่มีโอกาสได้ไปออกรายการวาไรตี้อย่างโรเซ่ด้วย หลังจากปล่อยซิงเกิลค่ะโรเซ่ก็ได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญในรายการบันเทิงยอดนิยมอย่าง Knowing Brothers เพื่อเป็นการโปรโมทการเดบิวต์เดี่ยวของเธอ ซึ่งตารางงานของลิซ่าค่ะสิ้นสุดเร็วกว่าเพื่อนมาก ตรงกันข้ามกับเพื่อนสมาชิกของเธอลิซ่าค่ะยังไม่สามารถปรากฏตัวในรายการทีวีในเกาหลีเพื่อโปรโมทและลิซ่าได้เลย ส่วนเหตุผลที่แฟนๆ วาย จี ค่ะกล่าวหาว่าทำร้ายลิซ่าต่อค่ะ ไม่ใช่แค่ Knowing Brothers เท่านั้นนะคะ แต่ว่าทาง วาย จี ยังปล่อยให้โรเซ่ปรากฏตัวในรายการ Amazing Saturday อยู่หลายครั้ง ล่าสุดค่ะโรเซ่ยังได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Reality Show Sea of Hope ของ เจ ที วี ซี พร้อมนักแสดงทั้งหมดค่ะ What ซึ่งมันก็ตั้งคำถามถึง วาย จี ไหมคะคุณผู้ชม วงเล็บก็ไม่ได้ว่า member ในวงค่ะ แต่ก็สงสัยค่ายเท่านั้นเอง ซึ่งใน Sea of Hope ค่ะ สมาชิกค่ะร่วมกันจัดการบาร์ให้บริการลูกค้าและก็มอบการแสดงที่ดีที่สุดแก่ผู้ชม ซึ่งโรเซ่สามารถอวดเสียงร้องอันไพเราะของเธอผ่านการแสดงด้วยการ cover เพลงฮิตคลาสสิกต่างๆ ส่วนเหตุผลที่ วาย จี ค่ะถูกแฟนเพลงกล่าวหาว่าทารุณเพลง cover ที่ยอดเยี่ยมของลิซ่าไป นั่นก็ตัวอย่างเช่นโรเซ่ของ Blackpink ค่ะไม่เพียงแค่จะดึงดูดใจผู้ชมได้เท่านั้นค่ะ แต่เธอค่ะยังได้รับคำชมจากนักร้องต้นฉบับของเพลงอีกด้วย อย่างจอห์นเมเยอร์เคยยกย่อง ปกของโรเซ่เขาก็ยังได้มอบกีตาร์ให้กับไอดอลสาวอีกด้วย และก็ต้องขอขอบคุณการปรากฏตัวของเธอใน Sea of Hope ซึ่งโรเซ่สามารถยกระดับการรับรู้ของสาธารณชนได้ค่ะ ผู้ชมหลายคนตกหลุมรักเสียงร้องอันไพเราะของเธอหลังจากชมการแสดงแบบนี้หากการออกรายการต่างๆแล้วล้วนมีอิทธิพลให้กับลิซ่าทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเธอได้ไปในหลายๆรายการ มันคงดีมากต่อตัวเธอเป็นการโปรโมทนั่นเอง ซึ่งเห็นได้ชัดค่ะว่าโรเซ่เป็นสมาชิกที่ได้รับเลือกจาก YG ให้ไปปรากฏตัวในรายการทีวีที่มีชื่อเสียงในเกาหลีเสมอ ซึ่งจะทำให้เธอได้ใกล้ชิดกับสาธารณชนมากขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะด้วยเหตุผลบางอย่างลิซ่าเป็นสาวต่างชาติไม่ค่อยได้ปรากฏในรายการเหล่านี้เลย กิจกรรมแต่ละอย่างค่ะถูกจำกัดเมื่อเทียบกับสมาชิก BLACKPINK คนอื่นๆ สมาชิก BLACKPINK ทั้ง สี่ คนทำให้แฟนๆภูมิใจค่ะนำเสนอการเป็นไอดอลของพวกเขาอย่างภาคภูมิใจค่ะ เมื่อสาวๆค่ะเป็นตัวแทนของแบรนด์แฟชั่นที่มีชื่อเสียงระดับโลกลิซ่าคือ ambassador ระดับโลกของแบรนด์ high-end เช่น Celine แล้วก็ Bvlgari อย่างไรก็ตามตารางงานเดี่ยวล่าสุดของ BLACKPINK ค่ะทำให้แฟนๆของลิซ่าโกรธเคืองตัวอย่างเช่นโรเซ่สามารถทำกิจกรรมส่วนตัวได้อย่างต่อเนื่อง ในฐานะ ambassador ระดับโลกอย่างแซงโรรอง ตั้งแต่การเข้าร่วม Met Gala ค่ะไปจนถึงปารีสแฟชั่นวีคจีซูและก็เจนนี่ยังปรากฏตัวที่น่าประทับใจในงานปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะเดียวกันค่ะลิซ่าที่ได้รับคำเชิญจาก Bvlgari แล้วแต่ว่าทาง Bvlgari ออกมาบอกว่าทางค่าย YG ปฏิเสธและเธอก็ได้หายตัวไปจากงานแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ค่ะไม่ว่าลิซ่าค่ะจะบินไปฝรั่งเศสด้วยก็ตาม จนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุผลที่เธอไปปารีสก็ยังไม่ชัดเจน ซึ่ง ซี อี โอ ของทาง Bvlgari ค่ะเผยว่าทาง YG ก็ confirm แล้วว่าไม่ให้ลิซ่าเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าลิซ่าจะอยู่ในฝรั่งเศสแล้วก็ตามค่ะ ไม่เพียงแค่แฟนๆเท่านั้นค่ะแม้แต่ ซี อี โอ ของ Bvlgari ที่ออกมาโพสต์ก็คงไม่พอใจแทนน้องลิซ่าเช่นกัน นอกจากนี้ค่ะมีความคิดเห็นของชาวเน็ตบอกว่าส่วนสาเหตุที่คว่ำบาตรอุตสาหกรรม เคป๊อป โดยไม่ได้ระบุเฉพาะ YG นั้นก็เนื่องจากสาเหตุดังนี้ก็คือข้อหนึ่ง เคป๊อป ได้รับการสนับสนุนกำกับและก็ดูแลจากรัฐบาลเกาหลี YG จึงมีหน้าที่ที่รับนโยบายจากรัฐบาลอีกทีหนึ่งและที่แน่ๆรัฐบาลห้ามค่ายต่างๆที่มีต่างชาติสังกัดอยู่มีให้สนับสนุนคนต่างชาติมากกว่าหรือว่าเท่าเทียมกันกับคนเกาหลีแท้ๆแจ็คสันจาก ก็อตเซเว่นก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ลองสังเกตดูถ้าหากค่ายไหนศิลปินต่างชาติทำท่าโดดเด่นกว่าคนเก่าประธานของค่ายมักจะถูกหาเรื่องขุดคุยยัดคดีหยางก็เคยโดนหลายคดีจนต้องถอนตัวออกจากตำแหน่งประธานหลังจากนั้นหยางก็พ้นมลทินทุกคดีที่ถูกทางการกล่าวหาต่อมาโบก็มาเป็นประธานแทนหยางก็โดนขุดคุยหลายๆเรื่องและก็โดนสอบสวนอยู่ในขณะนี้นี่ก็แว่วๆว่าโบจะถอนตัวจากตำแหน่งประธาน YG แล้วเช่นกันถ้าไม่จัดหนักแบบนี้รัฐบาลและคนเก่าก็ไม่ตระหนักถึงผลเสียที่ตามอย่างใหญ่หลวงอุตสาหกรรมที่สร้างมานานนับสิบปีจะต้องพังพินาศเพราะความใจแคบแต่โง่ของคนในประเทศนี้ข้อสองถ้าคว่ำบาตรแค่ YG อย่างเดียวไม่ได้ผลหรอกเพราะที่ผ่านมาค่ายนี้ no สน no care โลกภายนอกอยู่แล้วหุ้นตกยังเฉยๆเลยนิ่งเป็นเตมีใบตลอดอาเซียนออกแรงทั้งทีต้องจัดหนักให้สมกับเล่นหมดแรงกับคนของเราก่อนอีกอย่างค่ายอื่นที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของค่ายนรกนี้ก็จะหันมาไล่เบี้ยเอากับค่ายผีสิงนี้ด้วยอีกแรงไงเจอสองแรงบวกนี้จะดูซิ ว่าจะหายโอหังกับชาติอาเซียนได้หรือยังค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการพูดถึงเรื่องราวครั้งที่ลิซ่าเคยพูดเอาไว้ค่ะเป็นช่วงที่คุณปู่ของลิซ่าเสียชีวิต แต่ว่าทาง YG ไม่ยอมให้เธอไปงานศพของคุณปู่ และลิซ่าก็อารมณ์เสียซึ่งเป็นวันเกิดของเธอ เพราะว่าเธอไม่ได้ไปเยี่ยมคุณปู่นั่นเองค่ะแทนที่จะมีความสุขและหลายคนค่ะก็บอกว่าไม่ได้จะกดดันลิซ่าหรือว่าอะไร ไม่ได้บอกว่าต้องการให้ลิซ่าออกจากค่ายหรือว่าอะไรค่ะ แล้วก็เคารพทุกการตัดสินใจแค่มาทวงความยุติธรรมให้กับลิซ่าและก็มองว่าถ้าลิซ่าค่ะยังอยู่ค่ายต่อไปค่ายก็จะทำแบบเดิมไม่จบสิ้น ถ้าออกไปลิซ่าก็จะเติบโตมากขึ้น และโอกาสที่เข้ามาค่ะ ก็จะได้ไม่หลุดลอยไป แต่ก็เคารพทุกการตัดสินใจทุกอย่างค่ะอยากให้ลิซ่าคิดดีๆเท่านั้น งานนี้ค่ะแฟนๆยังมีการเปรียบเทียบรูปภาพทัวร์คอนเสิร์ตของน้องลิซ่าที่ใส่ชุดเดียวทัวร์ทั่วโลกนั่นเอง หรือว่าจะเป็นปกอัลบั้มเดี่ยวค่ะคุณผู้ชมของน้องลิซ่าแลดูเหมือนทำง่ายๆ จริงๆ และก็ทางด้านผลงานของแม็กที่ทางคนของแม็กเองถ่ายเบื้องหลังสีสันดูสดใส แต่พอ YG ทำกลับซีเซียว ซึ่งถ้าหากสรุปความคับแค้นใจของเมนลิสมีอะไรบ้างค่ะก็คือทางค่ายค่ะไม่ดูแลภาพลักษณ์เสื้อผ้าหน้าผมเน็ตกากงานแบรนด์ทำส่งแบบลวกๆเผาส่งงานผมช่างกล้องเหมือนงานเหมาจ่ายค่ะโซโล่ก็ตามที่เห็นค่ะขึ้นเวทีเกาสามครั้งถ้วนไม่มีสัมภาษณ์ในรายการเพลง ไม่มียอดขิงข่าตะไคร้ใดๆ น้องมันนี่โปสเตอร์หนึ่งรูป หลายคนค่ะก็ตั้งคำถามว่าค่ายเคยจริงใจต่อแฟนคลับเขาบ้างไหมตอบเลยว่าไม่เคยเห็นเลยสักครั้งจริงๆแถลงการไรก็ไม่เคยมี สิ่งที่แฟนคลับได้กลับมามีแต่ความกังวลความทุกข์ใจไม่มีความเชื่อถือแต่อย่างใด แต่สำหรับค่ายมีแต่คำว่าเงิน สูบเงินจากแฟนคลับนักดูดตัวยงเท่านั้นหรอ เป็นต้นค่ะนี่แหละค่ะก็คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลเหตุผลที่ทำให้บลิงรวมตัวกันแล้วก็เด็ดขาดขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม มันก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เปรียบเทียบออก และก็ไม่ได้มโนไปเองค่ะ ส่วนทางด้านน้องลิซ่าค่ะไม่ว่าจะดราม่าเพียงใดคนมันจะปัง ไม่ออกงานก็ยังปัง ยอดติดตาม ไอ จี พุ่งกว่าคนอื่นๆ ดูได้จากยอด follower ค่ะคุณผู้ชมก็ตามนี้เลยแถม playlist ของลิซ่าใน Spotify ค่ะที่ก่อนหน้านี้ถูกพับเก็บไว้หรือว่าซ่อนไว้หายไปอย่างไรก็ยังงงงวยกันอยู่ค่ะก็ได้กลับมาแล้ว ซึ่ง playlist นี้ค่ะคนถูกใจมากที่สุดในบรรดา playlist ของศิลปินในค่ายเลย ส่วนเพลง Money ของลิซ่าค่ะมีการเดบิวต์ครั้งแรก ในรายการ Canadian Hot หนึ่งร้อย ในสัปดาห์นี้ค่ะอยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบห้า กลายเป็นทั้งความสำเร็จในประเทศ แล้วก็เป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับนักดนตรี ตอนนี้ค่ะลิซ่าขึ้นอันดับถึง สอง ครั้งโดยไม่มีเพื่อนร่วมวง Blackpink นั่นเป็นความสำเร็จของนักร้องดนตรี K-pop ตอนนี้ค่ะน้องลิสก็คงเที่ยวพักผ่อนอยู่กับคุณแม่นั่นเองค่ะแม้ว่าลูกสาวจะยังคงเงียบมีแค่รูปหลังม่านที่ทางคุณเชเชอร์ฮาค่ะออกมาโพสต์ให้ได้ชม ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆค่ะ แต่ว่าทางคุณแม่ค่ะก็ยังได้อัปเดตเรื่องราวให้ได้อบอุ่นหัวใจค่ะว่าตอนนี้อยู่กับน้องลิสเที่ยวอยู่นั่นเองค่ะ โดยคุณแม่ได้โพสต์รูปภาพของตัวเอง เอาละค่ะไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรนอกเหนือจากเที่ยวหรือไม่อย่างไรก็ขอให้มีความสุขกับทุกการเดินทางจ้าในล่าสุดค่ะคุณผู้ชม มีความเคลื่อนไหวของทาง YG มาให้ได้อัปเดตกันค่ะ โดย Twitter Blackpink Global Blink ค่ะ ได้โปรโมทเพลงของน้องลิสเพื่อรับหน้าแฟนคลับนั่นเองค่ะ โดยบอกว่า Stream Money บน A-List Pop Apple Music นั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่ทวิตออกมาค่ะยังคงมีแฟนคลับเข้าไปถาโถมถามถึง YG บางคนบอกว่ามาเอาอะไรตอนนี้ จังหวะที่ดราม่าไม่มา แล้วก็ฟังไม่ขึ้นค่ะ เอาเพลงน้องลิสมาโปรโมทรับหน้าเฉย งานที่ควรทำตั้งแต่แรกก็ไม่ทำ ทำแต่งานเผาแม่แม่แม่แล้วยังจะมาตอนที่เพลงมันดัง เพราะว่าคนอื่นไม่ใช่ค่าย มาเพื่อ take credit ในส่วนร่วมอันน้อยนิดในการโปรโมทล้อ และก็ยังถามหากิจกรรมต่างๆของลิซ่าค่ะที่ดูไม่เท่าเทียมกับคนอื่นๆเลย และก็ YG ก็ยังคงเงียบเป็นเป่าสากเป่าทั้งชาติก็ไม่ดังเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม